สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้สนธยาพาเพลินครับจะพาไปชมทุ่งนาของหลวงตาครับ ก่อนที่หลวงตาจะบวชครับก็ได้เคยปลูกเงาะปลูกทุเรียน อยู่แถวบ้านปากช่องอาจจะเป็นเจ้าแรกๆของคอนสารครับตอนนี้ไปดูทุ่งนาของหลวงตาครับ
ครับวันนี้มาเยี่ยมนาหลวงตาครับ ซึ่งอยู่ในหุบเขาครับ มีน้ำไหลครับลงมาจากเขาครับเนี่ยโอ้ โอ้ยเป็นทางน้ำครับเนี่ย ข้างๆก็เป็นป่ายางครับสวยงามครับ นี่ เป็นกระท่อม เชิงเขาครับ โอ้บรรยากาศน่าอยู่มากครับเนี่ย หลวงตามีกี่ไร่เนี่ย
10 ไร่
ปกติหลวงตาอยู่นี่แล้วลูกชายอยู่
ลูกชาย
อ๋อลูกชายมาอยู่ถึงว่าที่บ้านนู้นไม่ค่อยมีคนเงียบ
บ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่
นี่ครับมาดูสวนครัวครับ ครัว สวยครับเนี่ยมาดูบรรยากาศครับ อันนี้เป็นภูเขาครับ เขาสวยครับมีบ่อเลี้ยงปลาด้วย โอ้ นี่ครับมี เขื่อนน้อยๆด้วยครับ บ่อปลา โอ้ยครับเนี่ยบรรยากาศดีมากครับ โอ้โชคดีครับวันนี้ ได้มา เที่ยว นา หลวงตาครับโอ้ดูครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ ดูบรรยากาศสวยงามครับ นี่อยู่ใกล้เขา สามารถที่จะปลูกทำสวนผักสวนครัว แล้วก็ทำ พออยู่พอกินอยู่กับ ธรรมชาติครับที่นี่ นี่เป็นฝาย นี่ก็ปลูกข้าวครับ กำลังปลูกมะพร้าวอยู่ สวยงามครับบรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากครับ อยู่ในคอนสารนี่เองครับ คนก็ไม่เคยเข้ามา เห็นครับวันนี้โอกาส มีภาพสวยๆวิวสวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับวันนี้ ว่าเดินไปไหน นี่ครับหลวงตามาช่วยเข็นลูกชาย อันนี้ครับเอาไม้ไผ่ไปทำที่พัก ให้หลวงตาเอาไว้มาพัก ดูน้ำก่อน
อันนี้
นี่ครับลูกชายของคุณตา
มันหน่อย
มาทำกระท่อมไม้ไผ่แถวนี้ไม่มีอ่ะถึงไปตัดที่บ้าน
อันนี้ไม่ไผ่เลี้ยงครับมันแข็ง
อ๋อ
อันนี้เป็นไผ่ ไผ่ช้าง
ไผ่ช้าง
แข็งที่กันล้างมัน
โอ้ยอิจฉาจังบรรยากาศสวยครับโอ้โหขึ้นโอ้ย ตรงนี้ก็เป็นถ้ำน้ำไหลครับ น้ำไหลมาจากภูเขาครับนู่นดูเทือกเขานู่น
เนี่ยถ้ำน้ำไหล
สวยครับ
ถ้ำน้ำไหล
ลิงอ่ะ
นอนใส่ไหนโอ้ยมันเป็นคนเนี่ย นอนภูเขาเนี่ย นี่นอนอยู่เนี่ย นอนอยู่แถวไหนโอ้ยแสงอยู่เนี่ย
นี่เรามาดูชายโสดครับอยู่ในกระท่อม
จะเฝ้าไปฝนมันตกแล้วนะ
เนี่ย
ตกอยู่
สวยครับเนี่ย บรรยากาศสวยครับเนี่ย
นี่บรรยากาศปะ
มาอยู่ โอ้ยถ้าผมมีแบบนี้ก็
เพื่อน ติดเข้าคนหาพา
ติดเขา ตอนนี้มานอนอยู่นี่เลยยะไม่อยู่บ้านแล้ว
ครับ
โอ
ปล่อยเลย้
ยดีอ่ะอ๋อ
มาเบิ่งตาที่เดือนเนี่ยเบิ่ง
เนอะ
เบิ่งนี่ไปเนี่ย
เมื่อกี้ตาให้ดูหัวอาหารแล้ว
น้อยน้อย
มันจะกิน
ลงหาเบิ่งมัน
โอ้โหมีวิ่งนี่ครับ มาอยู่ กลางธรรมชาติครับ
เพราะว่า
ไม่น่าเชื่อครับคอนสารก็มีแบบนี้ด้วยครับสวยงามครับ
น้ำมันไหลตลอดอะพ่อทั้งหมดอะ ปล่อยน้ำไหลนะแบบปลาสวยงาม
เลี้ยงปลากับน้ำไหลครับน้ำไหลลงจากบนภูเขามาก็ เป็นบ่อครับ
เบิ่ง
นี่ก็มาเลี้ยงปลา โอ้
วันใหญ่หลายมัน
วิ่งครับเนี่ย มีปลาทับทิมด้วยครับเนี่ย
ร้อยนั่นดอกปลาไหน
ปลาใน ปลาตรงนี้หน่อยว่าเอาปลาตัวเหลืองอ่ะ
น้ำมันไหล
นี่ครับ
นี่ปลาไหนเนี่ย
โอ้นี่ครับโอ้สวยครับ
นี่2 เดือนเนี่ย
2 เดือน
ครับ เขียนไหลบ่เขียนละ
โอ้เนี่ย ปลาตะเพียนครับ โอ้ แต่ก่อนเลี้ยงปลาอะไร
นี่ละเลี้ยงก้อนนี้เลี้ยงปลาเค็งแน่ปลาดุก
ตอนนี้ครับ ฝนตกหนักครับโอ้ยสวยครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศฝนหมอกสวยครับ
โอ้เห็นอยู่เลยเนาะ โอ้แจ่มอยู่น่ะงามอยู่
วันนี้มาติดฝน อยู่ครับตอนนี้ฝนตกดูหมอกก่อนครับท่านผู้ชมสวยงามครับนี่ก็มาเก็บมะเขือครับ
ไปเลย
อันนี้เขาเรียกมะเขืออะไรครับเนี่ย
เขาคือเสียตอแหละ
เสียแล้วหรอก
มะเขือ
มันอร่อยกว่า
มะเขือน้อยครับ
ผัดด้วยเลยมันหวาน
กินกับ น้ำพริกอร่อยครับเนี่ย
ไม่กินน้ำพริกอะไรก็กินหวานแกงมา
นี่ครับหลังจากฝนตกเรามาดูบรรยากาศรอบๆครับตรงนี้
ทอด
ว่า เขา
ตอนนี้ครับฝนหยุดแล้วครับ นี่ครับน้ำไหลครับ เป็นไฟน้อยๆครับ หลังจากฝนตกมาครับเมื่อกี้ มาดูทางกลับก่อนครับตอนนี้ น้ำ ไหลเยอะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เจอภูเขาครับ สวย ดูครับเจ้าของบ้านมาแล้ว เดินมาครับเนี่ย ฝนตกถนนลื่นเลยเดินมาเองครับดูเชิงเขาครับสวย ตอนนี้เป็นชายโสดแล้วครับ <laughs>
ว่าแล้วน่ะ
เขากินกันยังไง
เอ้ากินน้ำพริก ใช้พริกเป็น
นี่
มาตรการ
มะกอกครับ มะกอก ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วไปอยู่กระท่อมนู้นครับ
ผู้หญิงเขากินดีด้วย เดี๋ยวไปฝากแล้วรถเอาไปฝากคนนี้ ที่เก๋
นี่ครับเก็บมะกอกก่อนครับ เมื่อกี้ก็เก็บมะเขือแล้ว เก็บมะเขือลงตาให้เก็บมะเขือ
เก็บตัวแล้ว
มะเขือน้อย ตอนนี้ก็หมอกเริ่มมาแล้วครับ หลังจากฝนตกเมื่อกี้ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วครับ มาดูบรรยากาศช่วงเดินทางกลับครับ สวยงามขนาดไหนครับ โอ้โห นี่ก็เป็นไร่ถั่วเหลืองครับกำลังเหลืองแล้วครับจะเก็บเกี่ยวเพื่อจะรอคนปลูกช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ